สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมในเพชรยนต์เหมือนเดิมนะครับก็พอดีเมื่อวานหยุดนะ วันนี้มีรถมาอีกแล้วนะครับต้องบอกว่า บริษัทเพชรยนต์นี่เรา จะขาย PPV อย่างเดียวแล้วนะครับ ตอนนี้เยอะมากเลยนะครับ ก็ผมเอามาถ่ายท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับใครที่สนใจรถในตัวของแบรนด์ Isuzu นะครับเป็น Isuzu Mu-X นะครับ 1.9 นะครับ ปี 2017 นะครับ ตัว DDI dvd นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าราคานี้น่าสนใจมากนะครับ ราคานี่เริ่มต้นอยู่ที่ 759,000 นะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนประมาณ 14,000 นะครับ รถปี 17 นี่ได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ผมแจ้งก่อน มีแค่คันแรกคันเดียวนะ คันนี้ 769 เพราะว่าคันนี้ไมล์ 60,000 นะครับสำหรับตัว Isuzu Mu-X สีบรอนซ์เงินนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เป็นตัวกลางนะครับ เป็นตัว 1.9 DVD นะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวรถเพิ่งเข้ามานะครับ ยังมีสติกเกอร์ติดอยู่เลยนะครับ ว่ารถ มาจากแห่งใดหนใดนะครับ รถเราทุกคันตรวจสอบประวัติได้หมดนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ในตัว PPV รถครอบครัวที่ต้องบอกว่า 759,000 นี่ผมมองว่าถูกมากเลยนะ ถูกกว่า Fortuner อีกนะ ถ้าเทียบกับปีนะครับ รถปี 17 Fortuner ยังเฉียดล้านอยู่เลยนะครับ หรือไม่ก็ 900,000 กว่า แต่ Mu-X เนี่ยอยู่ที่ 759,000 นะครับ ก็แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะครับ ว่าชอบรถแบบไหน ถ้า Mu-X ก็จะนุ่มนวลนุ่มนวลหน่อย เหมาะกับผู้ใหญ่นะครับ สุขุมนุ่มๆนะครับ ถ้า Fortuner ก็จะแบบกระโชกโคกฮากหน่อยนะครับ ก็แล้วแต่สไตล์ใครนะครับ ชอบขับแบบไหนก็เลือกใช้เลือกชมกันได้เต็มที่นะครับ ก็วันนี้ผมก็นำเสนอก่อนนะ รถที่เข้ามาใหม่นะครับ ต้องบอกว่าเนี่ยรถเข้ามาเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้ล้างเลยนะ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายเจาะลึกอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยรถมาแบบ สติกเกอร์ยังมาอยู่เลย 5G AIS <laughs> ผมพูดได้ป่ะเนี่ยผมจะโดนแบนไหมเนี่ยเป็นรถมาจากของ เป็นรถหน่วยงานของ AIS นะครับ เห็นสติกเกอร์เขียวๆตรงนั้นนะผมไม่ได้โฆษณานะ แต่ว่า รถมาจากแบบนี้จริงๆ ก็คือรถทุกคันตรวจสอบประวัติและเป็นรถหน่วยงานได้เลยนะครับ 3 คันจากฝั่งนี้นะครับ ราคา 759,000 บาทนะครับ เป็น Isuzu Mu-X ปี 2017 เลขไมล์แสนต้นๆนะครับ คันที่ไมล์ 90,000 ก็ราคา 769 นะครับ ต้องบอกว่าฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอน ตัวนี้รถยังไม่ได้ล้างนะครับ ดูได้เลยนะครับ จากสภาพ ยังมีฝุ่นยังมีอะไรอยู่เลยนะครับ แต่รถยังใหม่ขนาดนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ในตัว Mu-X เครื่อง 1.9 เกียร์ออโต้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ ถูกใจทะเบียนไหนก็โทรเข้ามาแจ้งก่อนได้นะครับ ล็อกเลขไว้ก่อนเลย ต้องบอกว่า 2 คันนี้สวยนะ 2 คันนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับ ทะเบียน 6004 กับทะเบียน อะไรเนี่ย 79 4970 คัน 4970 นะราคา 769 นะครับ เพราะว่าไมล์ 90,000 นะครับ ส่วนคันอื่นๆ ก็เลขไมล์ 110,000 120,000 130,000 อะไร ราคาก็จะลดหลั่นตามกันไปนะครับ ต้องบอกว่าสวยจริงๆนะครับสำหรับ Isuzu Mu-X ตัวนี้นะ ไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ ไฟตัดหมอกมาให้พร้อมทุกอย่างนี่ต้องบอกว่าสวยจริงๆนะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ ดูไฟนะครับใหม่ๆเลยนะครับ โปรเจคเตอร์มี daytime นะครับ มี daytime ข้างบนข้างล่างเลยนะครับ ไฟเลี้ยว กระจังหน้าก็เป็นโครเมียมสวยๆนะครับ ตัวรถทุกคันนะผมบอกเลยการันตีนะ ไม่มีย้อมแมว ซื้อรถกับเพชรยนต์ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับ ได้ของดีของมีคุณภาพ ใช้กันทุกครัวเรือนนะครับ ที่บริษัทเรานะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะครับ ผมบอกเลยนี่ล้อแม็กตรงรุ่นเลยนะครับ6รูล้อแม็กสีบรอนซ์นะครับ ยางกู๊ดเยียร์นะครับ เป็นยางตรงรุ่น SUV ด้วยนะครับ คันนี้เป็นยางปี 2019 นะครับ กับบันไดด้านข้างเดิมๆ สีเดิมทั้งคันนะครับ ช่องฟงช่องไฟอะไรตรงเป๊ะนะครับ กระจกนี่พับไฟฟ้านะครับ มองข้างพับไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็ โลโก้ตรงกระจกทุกคันนะครับ เป็นโลโก้ Isuzu หมดเลย ผมบอกเลยว่ารถสวยมากนะครับดิสเบรก4ล้อนะครับ ตัวนี้นะครับ รถใหม่ๆนะครับ ใครอยากหาแบบอยากซื้อรถมือสองสักคันหนึ่งนะ สวยๆนะครับ สภาพดีๆนะครับผมบอกเลยนะ เลือกบริษัทเพชรยนต์นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นตัวฉลองครบรอบ 60 ปีทั้งหมดเลยนะ 4 คันเลยนะครับเนี่ยเป็นตัวฉลองครบรอบ 60 ปีจะมีสติกเกอร์ตรงนี้อยู่ นะครับ ราคาเริ่มต้น 759,000 บาทนะครับ ราคาสูงสุด 769,000 บาทนะครับ นี่ด้านหลังก็มี ระบบควบคุมไฟฟ้าอะไรต่างๆ ครบเลยนะครับ เป็น ESC เป็นรุ่นย่อยของเขานะ มีสปอยเลอร์อะไรให้เรียบร้อยนะครับ สีเดิมๆนะครับ ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อย รถพร้อมใช้งานเลยนะครับ สวยมากเลยนะครับ ปี 2017 คือราคาเขาอะกับสมรรถนะกับ body ของรถอะ สมควรนะครับ 700,000 กว่า ผ่อน14,000อ่ะ14,000อ่ะเต็มที่อะฟรีดาวน์15,000 14,000 15,000นะครับ แบบไม่ต้องใช้เงินเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับ เป็นรถ SUV ใช้ดอกเบี้ยรถเก๋งนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 นะครับ แล้วแต่ปีนะครับ ถ้า 6 ปีก็ 3.89 ถ้า 7 ปีก็ 4.29 นะครับ ดอกเบี้ยที่บริษัทเราถูกที่สุดแล้ว นะครับ สวยๆเลยรถทุกคันนะครับ การันตีคุณภาพจัดเต็มแน่นอนนะครับ นี่ ใครซื้อรถกับเราไม่มีผิดหวังนะ มีบริการส่งรถให้นะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ ลูกค้าเพียงปักหมุดส่ง location มาให้เรานะครับ เราประสานงานจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านนะครับ มีบริการส่งรถให้ถึงบ้านนะครับ ค่าใช้จ่ายก็คุยกันได้นะครับ เรื่องค่าส่งรถไม่ราคาไม่ได้สูงมากนะครับ ส่งรถของเราเนี่ยก็คือปลอดภัยนะครับ มีรับประกันระหว่างขนส่งนะครับ นี่ รถทุกคันตรวจประวัติได้นะ ผมบอกเลยไม่มีที่ไหนทำให้นะครับ มีที่เพชรยนต์ที่เดียวนะครับ เพื่อความสบายใจของลูกค้าเรายินดีนะครับ สนอง need ให้นะครับ อยากทราบว่ารถคันนี้มาจากไหนรถกี่มือนะครับสำเนามีให้ครบนะครับ ตัวรถนี่ต้องบอกเลยว่า ใหม่มากนะครับ รถเพิ่งมาเมื่อวานนี้นะครับพอดีเมื่อวานวันจันทร์เป็นวันหยุดนะ ผมก็เลยไม่ได้มาถ่ายทันคนอื่นเขาวันนี้ก็เลยเข้ามาถ่ายท่านผู้ชมได้ชมกันมาอัปเดตครับ รถสวยๆนะครับ กับ Isuzu Mu-x 1.9Ddi dvd นะครับ ปี 2017 ราคาเริ่มต้น 759 นะครับ ไปจนถึง 769 แล้วแต่เลขไมล์นะครับ ก็กับผมเลยเนสเพชรยนต์นะครับ มีรถสวยๆ ให้ท่านผู้ชมเลือกใช้กันนะครับ ต้องบอกว่าไม่เกิน 1 สัปดาห์ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยนะครับ สวยวิงวิงแน่นอนนะครับ ใครสนใจนะครับ PPV ค่าย Isuzu นะครับ Isuzu Mu-x 1.9Ddi dvd นะครับ ราคา 759 นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์เลย 0626407776 นะครับ สวัสดีครับ